ชีวิตของแม่ก็มีแต่ความพ่ายแพ้เนาะไม่ว่าแม่จะสู้อะไรก็แพ้หมดน่ะ มันไม่มีความยุติธรรมให้เลยอ่ะสองคนที่เรารักนี่ต้องมาตายฟรีๆไปเลยอ่ะ ก็สู้มา หกปีแล้วค่ะตั้งแต่ตอนที่เต้เสียไปปีห้าเก้าอะค่ะ
อืม
ค่ะแล้วป๊าป๊าก็เสียปีหกหนึ่งก็ พูดถึงแม่ก็เหนื่อยเนาะแต่พูดถึง ป๊าเขาก็เหนื่อยกว่าเราแล้วก็ท่านทนายเขาก็เหนื่อยเหมือนกันเนาะ ท่านทนายอนันตชัยอะค่ะท่านก็จะเหนื่อยกว่าเราเป็นพิเศษเนาะ
แต่หลังจากศาลท่านพิพากษายกฟ้อง
ค่ะ
อืม ใจเราเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างทีนี้ตอนนี้ นาทีนั้นเลย
ตอน ตอนนั้นก็โอ้โหแม่ก็
ล้มทั้งยืนเลย
ค่ะมันพูดไม่ออกเลยอะแบบโอ้โหมันเหมือน
อืม เข้าใจ
เริ่มแบบว่าอุ้ยเหมือนจะโดน โดนอีกแล้วอะ โดนเหมือนปลาอีกแล้วแต่ก็ต้องต้องอยู่อะต้องทนอะ เหมือนตัวเองโดนโดนในเหตุการณ์ครั้งนั้นไม่มีผิดเลยค่ะคิดอย่างนี้เลยก็ได้แต่แบบ คิดถึงลูก
อืม
คิดถึงตาต้าคิดถึงพ่อแม่ หมูจะทำแบบปาไม่ได้หรอกเพราะคิดอย่างนี้ไง
อือ ๆ ๆ
ตอนนั้นคิดอย่างนี้จริงแต่ตอนแรก รู้สึกแบบ งงมากเลยกับคำพูด ก็รู้สึกแบบโอ้โหนี่ พวกเขาฆ่าเราทั้งเป็นเลยนะเนี่ยฆ่าแม่ทั้งเป็นจริงๆ มันไม่มีความยุติธรรมให้เลยอ่ะสองคนที่เรารักนี่ต้องมาตายฟรีๆไปเลยอ่ะ แต่ตาบอกว่า ยังไงแม่ก็อย่าทำเหมือนป้านะ ต้องอยู่เป็นเพื่อนตาต้องอยู่ อยู่กับตาอย่าทิ้งตาไป ถ้าตาไม่มีแม่ตาก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน
อืม
นี่ตาตาพูดอย่างนี้ลูกชายอะ ก็เอามาดูหน่อยนะคะ
ได้ ๆ
ก็ มันมันก็ต้องอยู่ได้เนาะก็เพราะว่า ยังมี ยังมี เลือดเนื้อเชื้อไขก็อยู่เนาะยังมีตาตาอยู่เนาะมีลูก มีลูกใจ ยังมีตาตาลูกของพี่อยู่ ยังมีตา น้องของเต้อยู่ แม่ก็ต้องอยู่ต่อสู้ไป ดูแลไปเนาะ จะไม่ทำร้ายตัวเอง
อืม
แม่ไม่จะทำร้ายตัวเองแล้วลูก พี่ พูด ก็ให้สัญญากับ กับป้ากับเต้ว่าแม่ จะพยายาม ทำจิตใจให้เข้มแข็งแล้วก็ จะพยายามสวดมนต์ ทำจิตใจให้ดีงาม จะได้เป็นภรรยาที่ดีของพี่เป็นแม่ที่ดีของลูก ไม่ต้องเป็นห่วงนะพี่นะขอให้พี่กับเต้ไปให้สบาย สู่ภพภูมิดีๆงามนะพี่นะ ในทางธรรมเนาะแม่ก็ยกโทษให้เขาไปแล้ว ให้มันจบกันไปให้อภัยทานในทางโลกก็แล้วแต่เขาถ้ามีช่องทางที่จะสู้ได้แม่ก็ก็สู้เนาะถ้าท่านทนายท่านแบบว่า ยังมีหวังก็ก็จะทำทำตามตามใจเราเนาะตามกำลังใจเราเนาะ